แล้วก็แกบีบเป็นน้ำนมหมดเลย
มากี่วันแล้วคะลุง
ไอ้ ฉีดตั้งวันเสาร์อะ
วันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์2 วัน เสาร์ไหนคะ
เสาร์นู้นเนี่ย
อ๋อเสาร์ที่แล้ว5 วัน6 วันแล้วมั้ง
6 วันแล้ว
6 วันเป็นไงบ้างคะลุง
เป็นน้ำนมหมดเลยบีบอะ
มันเป็นน้ำนมอ่ะ
เป็นน้ำนม
บีบเม็ดไอ้พวกข้าวดีข้าวเด้งว่ามาเราไม่ได้ให้ไม่ได้ทำอะไรคือเอาเม็ดมันมาบีบดู
อืมแล้วแปลงเนี้ยข้าวดีดเยอะไหมคะลุง
ตรงไหน
แปลงเนี้ยแปลงที่ลุงหมักอ่ะ
ก็พอสมควรอ่ะเขาเรียกว่า อันนั้นมันใส่ไร่4 ไร่งวดที่แล้วได้ไป เกียน กินตัวควาย
เกินกว่า
หงายเลยอ่ะ
4 ไร่
4 ไร่กว่ารวม5 ไร่อ่ะ
ข้าวดีดเยอะ
ดีเยอะ
แสดงว่าข้าวดีดหล่นในนา3 เกวียนเลย
เยอะ
<laughs> หมักละ
เรียกว่าแดงเลยอ่ะแล้วก็ปล่อยเราก็ย่ำเรื่อยๆเราก็ เราไปเอาน้ำใส่แล้วเราก็ ย่ำไปอย่างนี้ก็เลยพร้อมๆกับไอ้ฟางอะนะแต่ยังไม่ได้ฉีดปล่อยให้มันขึ้นก่อนปล่อยให้เขาดิบมันขึ้นก่อน
ค่ะ รอก่อน
แล้วว่าพอขึ้นมา เลยก็เอาเทนเดอร์ ฉีดเลย พอเขาดิบมันขึ้นมา ไอ้มันต้องตกค้างอยู่ใช่ไหมแล้วก็ไป เมื่อเช้าไปบีบไอ้เหี้ยมัน เป็นน้ำนมหมด
เป็นน้ำนมหมด <laughs> แล้วดินเป็นไงคะ
นะ
หมักฟางแล้วดินเป็นไง
ดินมันดีดินแบบว่ามันเหลวมันเละ
ฟางกันเละไปด้วย
ไม่ได้ใช้รถตีนะ
ไม่ได้ตีเลย
เอารถเราวิ่งเองนะ
วิ่งย่ำวนเนี่ยเอาเนี่ยนะ
แล้วที่ได้แค่กี่วันเนี่ยแล้ว ไม่เอาแล้วเดี๋ยวโยนข้าวเลยอ่ะ
แล้วมันดีไหมคะลุง
โยนข้าวเลยเดี๋ยวเอาแล้วเดี๋ยววาดแล้ว
มันเป็นอย่างนี้แล้วดีไหมคะลุง
ก็ดีอ่ะดินใช่ไหมมันถ้าดินมันดีมันก็ได้มันดำอ่ะ
อื
แล้วมันดำหน้าบ้านยังก็ดูเลย
ม อืม
นี่เนี่ยอ้วนเอาหาง เนี่ย นะ มันไม่มีเม็ดแล้วอ่ะมันเป็นแกบหมดแล้วเนี่ยเป็นน้ำนมหมดแล้ว
แก้หมดแล้ว
อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยรอบเนี้ยลด หายเยอะ หายเยอะ
น่าจะยุบไปเยอะ
ยุบเยอะ
แปลงนี้ใช่ไหมคะลุงที่ข้าวดีดสี่ไร่ได้เกวียนเดียว
ก็กิน
แสดงว่ามันอยู่ในนี้3 ตัน
4 ไร่ได้ตันเดียว
เป็นน้ำนม
ก็คิดว่าอันนี้มันขึ้นมาแบบมันขึ้นมาแล้วอ่ะมันขึ้นแล้วก็ย่ำลงไปให้มันตายอ่ะแล้วไอ้ตอนนี้มันอยู่ข้างบนเนี่ย
แล้วมาดูกันรอบนี้
เออ
ที่พี่พนมเนี่ย มันยังไม่ขึ้นอ่ะ เพราะเปลือกมันหนา
ใช่ แต่เนี่ยอยู่ ถ้าสภาพนี้อยู่ เนี่ย เม็ดแบบนี้ยังไงก็อยู่
ก็เบาอ่ะให้มันเบาหน่อย
ดินเละฟางเละเลยใช่ไหมลุง ไม่ใช่รถตีเลยเอารถธรรมดาเราเดินย่ำอย่างเดียวเลย
ใช่
หมุนวนให้กิเลนขึ้นอย่างเดียวเลย
เอาลูกจิ้มอย่างเดียว
จิ้มอย่างเดียวเลยโอ้โหเป็นไงล่ะไม่ต้องใช้รถตีเลยเป็นไง